That Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ พบกับรายการ DIY idea อีกแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของจี้
จี้ค่ะ
จี้มันคืออะไรคะ
จี้ จี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะ อืม เป็นอะไรก็ตามนะคะ ที่ขึ้นรูปขึ้นมาแล้วก็จะมีหัวอยู่ตรงข้างบนนะคะ จะเป็นจี้เล็กจี้ใหญ่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่วัสดุที่ทำจี้เนี่ย ก็จะมีทั้งโลหะ มีทั้งพลาสติก แล้วก็มีทั้ง เอ่อ มี มีไม้ด้วยนะคะ สาม อย่างค่ะ
อืมค่ะ ก็ก็คือพูดง่ายๆเนาะจี้ก็คืออะไรก็ตามที่มีห่วงอยู่ข้างบน
ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมี ปกติแล้วนะคะ ค คนที่เห็นทั่วไปเนี่ยเขาจะ เออ เข้าใจว่าจี้เนี่ยจะมีห่วงอยู่ข้างบนหัวเดียว แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยจะมีห่วงอยู่ สอง หัวท้าย สอง ด้านได้เลยนะคะ
อ๋อมีสองด้านด้วยใช่ไหมคะอ๋อแล้วจี้เขาเอาไปทำอะไรคะ
ใช่ค่ะ จี้นะก็จะเอาไป อืม ส่วนใหญ่นี้จะเป็นเหมือนความเชื่อเป็นเครื่องราง หรือว่าเป็นตัวประดับตกแต่งนะคะ ที่เอาไปประดับตกแต่งเนี่ยก็จะมีกระเป๋า รองเท้า เป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็ตกแต่งเสื้อผ้า ซิป เอ่อ แล้วก็เป็นจี้สร้อยคอ แล้วก็ข้อมือหินมงคล แล้วก็จะมีจี้อยู่ตรงกลาง อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะก็เวลาที่เราจะใช้จี้เนี่ยเราสามารถเอาจี้เนี่ยห้อยกับหินอะไรอย่างงี้ได้เลยไหมหรือว่าต้องมีอะไร
อืม ก็ต้องดูลัก เอ่อ ลักษณะของจี้อีกทีหนึ่งนะคะ อ้อ ลืมบอกไปนะคะ จี้นอกจากที่จะ อือ จี้นอกจากที่จะมีหัวอยู่ตรงข้างบนนะคะ ก็จะมีจี้ที่เป็นลักษณะที่มีรูแทงทะลุกลางปล้อง อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอคะก็จะมีแบบเหมือนลูกปัดเลยใช่ไหม
ค่ะ การ การ การที่จะใช้จี้กับหินมงคลเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเลือกใช้จี้ที่มีหัวตรงข้างบน แล้วก็จี้ที่ ที่ทะลุ รู รูตรงกลางปล้องอะค่ะ
อืมค่ะก็ แล้วเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแต่ละจี้เนี่ยมันยังมีแบบทำมาจากอะไรบ้างใช่ไหมแต่ละประเภทของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับจี้นะคะ มันอย่างที่พี่บอกไปเนี่ย ก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ สาม ประเภท ใช่ไหมคะ จี้ที่ทำจากโลหะนะคะ ก็ที่ร้านปั่นเนี่ยก็จะมีจี้สีทองเหลือง สีโรเดียม สีรมดำ แล้วก็สีเงินนะคะ จี้โลหะ อ่า แล้วก็ เอ่อ ต่อไปก็จะเป็นจี้พลาสติก จี้พลาสติกนี่ก็จะทำจากพลาสติกนะคะ ก็จะมีสี Pastel สีส้ม สีแสด สีสด ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วส่วนจี้ที่ทำจากไม้เนี่ย มากแล้วจะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นไม้มะม่วงนะคะ ก็จะทำเป็นลักษณะคล้าย ๆ กระดุม หรือว่าจี้ที่เจาะรูตรงหัวไม้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ แล้ว แล้วแต่ เอ่อ ประเภทงานที่เราจะนำไปใช้ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นช่วงรีวิวนะคะ ช่วงรีวิวที่ พี่อีฟจะ เสนอเรื่องการใช้ตะขอแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะขอก้ามปู ตะขอกระดุม ตะขอหมุน แล้วก็ตะขอแบบเสียบเข้านะคะ การการใช้ตะขอก้ามปู ตะขอกระดุมอย่างเงี้ยวิธีการใช้ก็จะ มีตัว stopper เป็นตัวเชื่อมกับสายนะคะแล้วก็การสองสองอย่างเนี่ยจะมีวิธีการใช้เหมือนกันนะคะแล้วส่วนตะขอหมุนนั้นนะคะ ก็จะมีการสอดเอ็นเข้าไปข้างในแล้วก็หา ลูกปัดนะคะอุดไม่ให้เอ็นหลุดออกจากรูนะคะและส่วนตะขอเสียบเนี่ยก็จะ มีการใช้ stopper เป็นตัวเชื่อมกับสายเช่นกันนะคะ ไปติดตามชมวิธีการใช้ได้เลยค่ะ
And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school.
โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นช่วงการนำเสนอไอเดียนะคะ เกี่ยวกับจี้นะคะ เราไป ดูไอเดียของต่างประเทศกันนะคะ ว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับจี้ยังไงนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีความเชื่อเกี่ยวกับจี้นะคะ อย่างจี้ไม้กางเขนเนี่ยก็จะนึกถึงพระเยซูนะคะ เกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะคะ แล้วนอกจากความเชื่อของศาสนาคริสต์แล้วเนี่ยก็จะมีการนำจี้ไปใช้กับ ลักษณะอย่างอื่น อย่างเช่นตกแต่งกระเป๋าหรือว่าอะไร ตกแต่งกระเป๋า ตกแต่งเครื่องแต่งกายอะไรพวกนี้นะคะ เราไปชม ไอเดียของต่างประเทศพร้อมกันเลยค่ะ
And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school.
And so the teacher turned it out,
โอเคค่ะ
turned it out.
หลังจากที่เราไปดูไอเดียของต่างประเทศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในช่วง DIY เนี่ยพี่ ในช่วง DIY นะคะพี่ก็มีไอเดียการทำสร้อยข้อมือ จาก จี้ผสมมุกนะคะพี่ตั้งชื่อว่าสร้อยข้อมือมุกคาราเมล นะคะน้ำตาลคาราเมล ก็คือจะมีการนำจี้เป็น ลักษณะคล้ายๆหัวใจพันกันนะคะพี่อิฟสื่อถึงความหนักแน่นนะคะแล้วส่วนสีนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลกับสีคาราเมลนะคะก็จะสื่อถึงความหนักแน่นของจี้แล้วก็สีก็จะ พูดถึง ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ๆที่มีอายุยืนยาวนะคะผ่าน ผ่านมาหลายฤดูกาลนะคะโอเคค่ะการนำเสนอไอเดียของพี่อิมนะคะก็จะจะมีการทำข้อมือมุกโดยการใช้เอ็นสอดไขว้กับลูกปัดนะคะให้เป็นลักษณะเกี่ยวกันนะคะโอเคค่ะ คุณผู้ชมสามารถไป ลองทำได้นะคะแล้วก็
And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently about, patiently about, patiently about, and waited patiently about till Mary did appear. Why does the lamb love Mary so, Mary so, Mary so? Why does the lamb love Mary so? The eager children cried. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it
โอเคค่ะ หลังจากเราดูคลิปมาตั้งแต่ต้นนะคะ ก็ลอง เอ่อ เอา เอาไอเดีย DIY นะคะ ไปลองทำดูนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งผลงานของตัวเองเข้าแฟนเพจร้านลูกปัดได้นะคะ
ค่ะ เอ่อ แฟน แฟนเพจของร้านลูกปัดคือ เอ่อ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ลูกปัดแฟนนะคะ หรือว่าจะค้นหาในช่องของ Facebook ก็ได้ ค้นหาคำว่าร้านลูกปัดกาดหลวงภาษาไทยนะคะ ก็หลังจากที่ส่งมาให้ส่งของมา เอ่อ ส่งรูปมาแล้วเนี่ย ทางร้านก็จะมีของขวัญของรางวัลเล็กๆน้อยๆสำหรับลูกค้าที่ได้รับการกดไลค์เยอะที่สุดด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมรายการ DIY Idea ทุกวันพฤหัสเวลา สองทุ่มค่ะ ที่ เอ่อ Channel YouTube Channel นี้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently about, patiently about, patiently about, and waited patiently about till Mary did appear.